ห้องหนึ่งนะ ขอบคุณคุณออย
มาแล้วนะครับมอเตอร์ไซค์เกียร์
ใช่ใช่คนเป็นภูมิแพ้ทำไงก็ไม่หายตาดำ แต่นุกนุกมียานุก ขอบคุณพี่ซอฟนะครับพี่ซอฟพี่ซอฟเฮ้ยพี่ซอฟหรือเปล่าวะเดี๋ยว
เสร็จแล้วอย่าลืมกดเข้ามาดูในช่องยูไ
พี่ซอฟหรือเปล่าวะ หลงเหรอเอ้าผู้ใดอีกเนาะโอ้ย
มาดูกันว่ามันจะขี่ได้หรือเปล่าขอบคุณมากครับทุกคน
ขอบคุณคุณเล็ก
เสร็จแล้ว
ใช่ไหมวะ เราจะต้องเข้าแล้วแหละ
เจอกันมอเตอร์ไซค์หน้ายาวอย่าลืมเข้ามากดติดตามกดสั่น
อ๋อมาอีกแล้วเนี่ยพี่พี่อะไรนะพี่อะไรเอ็น
อันนี้
พี่อันเนี้ย
เสร็จแล้วครับตามที่
จบปัญหาต้องจิ๋วต้อง เอออะไรเนี่ย มันเป็นเซตหรือเปล่าเหรอ มันไปซื้ออยู่ไหนได้ครับ ใช้ขวดเดียวจบเลยเหรอ เดี๋ยวลองดูนะวันนี้นุกจะลองซื้อดู นุกจะลองซื้อดู ขอบคุณ คุณจาจาหรือเปล่าคุณจาจา เออจิวที่คุณแพทคุณแพทเป็นอ๋อพี่แพทเป็นพรีเซนเตอร์ ไม่มีขายในเซเว่นเอาสวยแล้วผมจะไปซื้อไหนแล้วครับเนี่ย คุณวาวา ต้องซื้อร้านยาใช่ไหมครับทุกคน พรุ่งนี้จะได้ให้พี่พี่เก้มลองจอดซื้อดู แพ้โทนเนอร์หรือเปล่าลองเปลี่ยน ใช้ตัวใหม่นะ อืม จักว่าแพ้หยังเนาะ ไม่มีร้านยาจะเอ้าแล้วมีในไหนครับอ๋อในเน็ตเหรอ สั่งในเพจ อยาก ต้องสั่งจากตัวแทนอ๋อเดี๋ยวนุกลองสั่งจากตัวแทนดูนะคืนนี้เจอกันนะ แต่มันไม่แพ้ใช่ไหมทุกคน แพ้ใจมันดิมันบอก ซื้อที่เซ็นทรัลอ๋อ สั่งในเพจเลยเดี๋ยวนุกลองสั่งในเพจดูนะ พี่ขาย พี่ขา ขา พี่ขาพี่ปลายขาพี่ครับเตะบอลเมื่อวานก่อนพี่ปลายขาพีกลงผิดทาขอบคุณ นะครับอ๋อช้างมาอีกแล้วนะครับขอบคุณมากๆครับ น่ารักจังเลย เอา Google แล้วกดดรจิวได้เลยโอเค เข้าแล้วแหละ ไม่เดี๋ยวไอ้ อย่าเพิ่งเข้านะพี่ <laughs> เดี๋ยวนุกลองใช้ดูก่อนนุกลองใช้ดูก่อนนะครับพี่ๆครับ เพราะว่าบางครั้ง บางครั้งมันก็ หน้ามันไม่เหมือนกันเนาะ โอ้คุณจาจาสุวิภา จาจาจ๋าใช่ไหมวะ นุกผิวผดต้องใช้ เมนเสร็จทาก่อนล้างหน้าห้านาทีกัน อยากจะไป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 ก็ขึ้นนะไปไปเพราะว่าเรานอนเราไม่ได้นอนเรานอนบ่พ่อตอนนี้ อ๋อมาริโอเจมาเจนวาก็ใช้รอบดวงตาต้องใช้ครีม ตอนนี้มีมีครีมรอบดวงตาอยู่พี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 ่ เอฟ ซี ส่งมาให้อยู่ครับก็ก็ใช้เรื่อยๆอยู่ ขวดเดียวจบทุกปัญหาสิวค่ะอ๋อเดี๋ยวนุกลองใช้ดูโอ้มาอีกแล้วช้างหนึ่งตัวขอบคุณพี่ จาจ๋าสุวิภาถ้านุกอ่านผิดนุกขอโทษด้วยนะ ปาอยู่อีกห้องหนึ่งครับคือมันจะมีสามห้อง นุกกับพี่อบจะนอนห้องริม พี่ป๊อปกับพี่เข้มจะนอนห้องริมปายจะนอนห้องกลางอ่าปายจะอยู่กลาง วัดสันอ๋อโอเคโอเควัดสัน คิดถึงขอบคิดถึงเช่นกันนะครับก็มาไล่มาไล่พ่อพี่น้องสหายคิดถึงก็สิดอก ก็จะได้ไปงานแล้ว สามทุ่มบอกไอโอไปงาน
อืม
ดาราใจเยอะขอบคุณครับ ขอบคุณ คุณหนูโมโอ้โหคุณหนูโม รูปโปพี่เขาสวยเชียว นะคะแฮ่หนูนกเป็นคนตลกเจอกันมุกดาหารเจอกันนะครับ ขึ้นกี่โมงขึ้นน่าจะวันนี้ขึ้นสี่ทุ่มครับสี่ทุ่ม เพราะว่าร้านเขาจะได้เปิดเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ดีเจ
ดีเจต่อ ขอบคุณพี่ติตีครับ ช้างอีกหนึ่งตัว ร้องเพลงให้ฟังหน่อยอยากฟังเพลงอะไรครับเออตอนนี้แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวนุกจะ จริงๆทุกวันเนี้ยตอนกลางคืนนุกไม่ใช้ครีมเลยนะ เพราะนุกคิดว่าหน้านุกต้องแพ้อะไรสักอย่างนุกก็เลยพักไปก่อนตอนคืนนุกไม่ทาเลย แต่มันก็ยังไม่หายเดี๋ยววันนี้นุกจะซื้อไข่ขาวเอาไข่มา แล้วก็เอาแค่ไข่ขาวมามามาร์กหน้าดูก่อนนอน แล้วก็เดี๋ยวจะลองไปซื้อดอกดรจิวดูนะครับจะลองใช้ดูนะ พี่ๆเพิ่งส่งมาเด้อ ไอ้นุกลองใส่มังกรเดี๋ยวมันเสียดายนะมันใส่ว่าได้จังสินะคันมันแพ้ใส่แล้วแพ้จังสินะมันจะเสียดายมันจะไม่ได้ใส่ ขอบคุณคุณ จุ๊บแจง ขอบคุณพี่เล็กคุณเล็ก แสนดี เออแต่ว่าที่เห็นที่เห็นทุกคนโอ้ขอบคุณขอบคุณ แม่คุณครับผมแม่คุณหรือเปล่า ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณคุณหนูโมด้วย คือ หลายๆเนี่ยตอนนี้นุกรู้แล้วแนวทางคือหลายๆคนมีแต่คนแนะนำดรจิวมากๆเลยเดี๋ยวนุกจะลองใช้ดูนะครับผม แต่มันก็น่าสิบ่แพ้หรอกมั้ยโอ้นางอีกหนึ่งตัวครับผมคุณจาจ๋า <laughs> ขอบคุณพี่ชาลุมากๆเลยนะครับตากล้องสุดสวยของเรานะครับผม ใช้ดูน้องนุ๊กดีจริงโอเคครับ ขอบคุณพี่ยิมมี่นะครับพี่ยิมมี่ นุกหาเวลาพักผ่อนให้มากๆแต่ว่ามีเขามีโอ้ขอบคุณ คุณใบเฟิร์นนะครับ ขอบคุณคุณเฟิร์นนะครับ มีคนบอกว่าให้กินน้ำเยอะๆมันช่วยได้นะครับนุกก็ นุกก็ล้างหน้าเอ้ยนุกก็นุกก็กินน้ำเยอะๆอยู่ ทบทวนยัง ยังเกิดอยู่ตอนนี้เศร้าหักโดนแล้วบักฮุกคีเป็นไงเพลงที่เขาที่ร้องไปเมื่อคืนเป็นไง ขอบคุณพี่แตงโมนะครับ เขารู้ตนศาสนามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ บ่ต้องหนี ต้องรัง ไม่ให้ฟังหน่อยพี่ปายอยู่ในห้องครับผมขอบคุณน้องยีน มาอีกแล้วน้องยีน น้องหรือพี่วะเนี่ย วันนี้ร้องเพลงครับช่วงห้าทุ่มนะ สี่เอ้ยช่วงสี่ทุ่มนะสี่ทุ่มห้าทุ่มขึ้นเวที หายห่วงนะครับไปปลายหายแล้วนะเดินได้แล้ว วันนี้เจอกันนะครับพี่ๆทุกคนเลยนะครับที่ อยู่ ขอบคุณคุณจาจ๋าสุวิภา ขอบคุณคุณครีม ครีมหรือเปล่า เอออะไรวะเนี่ย ถามจริงนุกกินไปเสียงเข้าไปใช่ไหมลูก วันนี้ก็พออู้ขอบคุณมากๆเลยครับเสียงแหบเป็นคนเสียงแหบแห้ง ใช้คลีนซิ่งอะไรคะ นุกใช้ ไอ้มันไม่ใช่คลีนซิ่งครับมันเป็น เป็นทิชชู่เปียกโอ้ขอบคุณแม่ลุงครับสวัสดีแม่ลุงด้วยครับผมช้างหนึ่งตัว มันเป็นคลีนเออมันเป็นทิชชู่เปียกครับผม เป็นของแตงกวาอ่า ขอบคุณครับ พี่นุ๊กขอบคุณกำลังใจที่มอบให้หนูนะขอบคุณครับ ต้องใช้ ตรงนี้อ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน ไข่ขาวถ้าแพ้สิวเยอะกว่าเก่าใช้โยเกิร์ต ธรรมชาติดีกว่าใส่หยังนอกบาทนี่อีแม่ ขอบคุณพี่ตุ๊กกี้ครับผมช้างหนึ่งตัว แพ้ทิชชู่เปียกหรือเปล่าเออมันก็น่ามันก็น่าน่าคิดอยู่นะ เพราะนุกเป็นคนที่ไม่เคยใช้ทิชชู่เปียกเลยตั้งแต่นุกเป็นเป็นสิวมานุกก็เลยเริ่มใส่ก็เลยเป็นค่ะเก่าๆเลยไหม บอก เอาแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ cleansing อย่างเงี้ย อ่านุกกลัวนุกแพ้ cleansing แล้วถ้านุก เอาเป็นเอาเป็นอันนั้นได้ไหมเอาเป็นน้ำเกลือได้ไหมครับน้ำเกลือ แหนงสัมพ่อละแม่เวลาเช็ดหมองตานี่แสบตาครับทิชชู่เปียกนี่ ทิชชู่มีส่วนผสมแอลกอฮอล์ใช่เช็ดหมองตานี่แสบตาครับ น้ำเกลือดีมากๆเอาถ้าเราใช้ใช้อ๋อใช้ใช้น้ำเกลือมันก็จะออกหมดอยู่ใช่ไหมครับ น้ำเกลือดีกว่านะ มีน้ำหอมใช่มีน้ำหอมจริง สำอางออกไม่หมด ห้ามใช้นะน้ำเกลือด้วยโอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นน้ำเกลือดีกว่าวันนี้เนาะ ใช้สำลีชุบน้ำใช้น้ำเกลือดีกว่านะนุก สำลีชุบน้ำ สำลีชุบน้ำเกลือเช็ดครับอ๋อโอเคครับไม่ให้เข้าใจผิดมาโดยตลอดถึงว่าแหละมันขึ้นตลอดเลยเนี่ย หั่นมะนาวเป็นแว่นในขวดน้ำ ทั้งวันก็ได้นะนุก ใส่ขวดน้ำดื่ม ขอบคุณแม่น้ำครับสวัสดีแม่น้ำด้วยนะครับเราในที่สุดเราก็มาครบแล้วสามแม่ร้ายนะครับ <laughs> ขอบคุณพี่คุณจาจ๋านะครับผมไม่รู้ว่าอ่านถึงหรือเปล่าเด้อครับผม ขอบคุณพี่ตุ๊กกี้นะ กินซิ่ง ขอบคุณ สอพี่ซอฟ คลีนซิ่งใช้สำหรับเช็ดเครื่องสำอาง ถ้าน้องนุกทาครีมรองพื้นน้ำเกลือเช็ดออกไม่หมดนะคะอืม นุกก็นุกไม่มันไม่ใช่ครีมรองพื้นครับพี่มันเป็นอ่าอะไรวะ คือจริงๆนุกเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแต่งหน้าอยู่แล้วนะครับนุกเอาตรงเลยนุกเป็นคนเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ ขี้เดียดเครื่องสำอาง เวลาเครื่องสำอางเหนียวๆมาแต้มบางทีเอ้ยนุกจีขนลุกนุกจีขี้เดียดแห้งนะครับ นุกใช้ อะไรวะ เดี๋ยวเอามาให้เบิ้งเด้อเอามาให้เบิ้งแป๊บนึง
คืออะไรทุกคน
อินบ็อกซ์ก่อนเด้อ
ตื่นขึ้นมาเจออะไรไหมเต็มเฟซเลย
โอ้ จริงๆหลายๆคนจะคิดว่านุกเป็นคนที่แต่งหน้า เยอะมากนะครับแต่จริงๆแล้วไม่เยอะนะครับ ไอ้ป๊อปไม่เห็นเหมือนกันเอ้าตัวแต่งหน้าช่ำนี่วะท่าน นุกไม่ค่อยชอบแต่งหน้านะครับนี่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  ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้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  มันคืออะไรวะเนี่ย แต่มันไม่ใช่รองพื้นแน่นอน เนี่ยเนี่ยครับตัวเนี้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย แนวติดเอ่อปกปิดจุดด่างดำคือคือคือตัวนี้ แล้วก็นุกก็จะมาตบท้ายด้วยตัวนี้อันอันนี้นุกนุกก็เป็นจุดๆนิดเดียวนะจุดๆคือแต้มๆเอ่อสิวซื่อ อันนี้เอารองพื้นเหรอ ข่อยเออคอนซีลเลอร์ เอ้ยข่อยไม่รู้จักคอนซีลเลอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ โอ้มึงดูข่อยนางทับจนแตกแล้วพี่น้องเลยนี่ละแล้วก็อันนี้แล้วก็จบเลย แล้วก็ทาลิป อันนี้ครับแค่นี้ แต่ขนาดซ้ำนี่นุกยังขี้เดียดเลยเอาตรงๆเลยครับพี่น้อง ขายอีหยังข่อยไม่ได้ขายข่อยไม่ได้ขาย คอนซีลเลอร์แมนครับผมบ่รู้จัก คอนซีลเลอร์ เอ้ยสำอาง ไม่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 เคยใช้เครื่องสำอางรวมกันกับไปครับ ก็เคยใช้อยู่นิดนึง แต่ก่อนนุกไม่ได้เป็นสิวเลยนะ แต่ปลายปลายเคยเป็นสิวมาก่อนไง เครื่องสำอางออกสองต่อด้วยใช้สำลีล้างกับน้ำเกลือ ดีที่สุดจ้าน้องนุกคอนซีลเลอร์ปกปิด ใช้ไบโอ โอ้อย่างแนว ผมเป็นคนที่ ใจเย็นนิดหนึ่งนุกสวยอยู่แล้ว สมรองพื้นทั้งหมดเอ้าผมไม่รู้เนาะ <laughs> ผมไม่รู้ เออแป้งพับผมจักอยู่ครับแป้งพับแต่ว่าอันคอนซีลเลอร์นี่จำไม่ได้ <sighs> ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคำแนะนำดีๆจากทุกๆคนเลย ขอบคุณ อ่า สำหรับของขวัญทุกๆอย่างที่มอบให้กับนุกนะครับ ขอบคุณคุณ แลวาหรือเปล่าอ๋อขอบคุณคุณ จ้าจ๋า สุวิภา ยันอ่านมาถือไป ล้างหน้าทำความสะอาดต้องคลีนซิ่งนี่เป็น อ่านมาท่านพี่น้องเลย เอ็น แปด ศูนย์ เอ็น แปด โอ สอง เค เจ็ด ขอบคุณมากๆครับ ทำไมนุกสวยจังเลย ยังไม่ว่าข่อยเป็นกระเทยเด้อ ง่วงก็นอนนะครับง่วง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 แต่นอนไม่ได้ครับจะออกงานจะไปออกงานแล้ว คิสซิ่งไปเออใช้ดีมาก อ๋อใช้คิสซิ่ง ต้อง cleansing แล้วนะถึงจะสะอาดไม่แต่งหน้าก็ควรเช็ด อ๋อ ของไบโอสีชมพูไอไอโอบจำข่อยจำซอยข่อยเด้อ
ยัง
ไบโอสีชมพูเด้อ
ไบโอสีชมพู
ครับ เลิกใช้ทิชชู่เปียก ก่อนจะ อันดับแรกครับต้องเลิกใช้เลยเออเดี๋ยวจะเอาให้ดู ทิชชู่เปียกที่นุกใช้นะ
ก็หนาวแต่ว่า
นี่ มันมีกินเลยครับ
รีโมทรีโมทแอร์ที่ไหน
มันเป็นกินเลยเนี่ยเนี่ยไอตัวนี้แหละครับเนี่ยปิดไว้ก่อนมันสิถือแบน
เปิดแอร์แล้วหนาวเหรอวะ
นี่ครับตัวนี้แหละไอ้ว่าจะดมเบิ่งจะว่ามีกินวะจะว่ามันเสร็จ แสบตาคักเลย เองเลย
คือสมสม กินสมสม
มันแห้งครับวะข่อยบ่นาเลยว่ะข่อยว่าข่อยแพ้นี่แหละ นี่ครับอันนี้ ต้องใช้ที่เปียกสาเหตุแมนครับ ต้องต้องเศร้าใส่หรอ ใครเป็นคนแนะนำรู้ไหม โอริโอครับ โอริโอปลายปลายครับผมเป็นคนใช้พาผมใช้ เวลาเราออกงานเสร็จแล้วปั๊บ นก เช็ดหน้ายัง เออพอท่านเสร็จ เอาเอากระดาษทิชชู่เปียกเอาไปเช็ดผู้นี้บอกเขาอ่ะ เงือดไหล สิวสาวมาซะ สิวสาวคือจีแมนสิวสาวแล้วเนาะแม่เนาะ โอ้ย เพื่อนบอกพี่คอยบอกให้เจ้าจำว่ายังก่อน
ไบโอสีชมพู
อ่า ตัวใส่โอ้คุณคุณจ๋าจ้าจ๋านะครับ คอยย่านคอยอ่านซีมันมือถืออยู่ ไบโอสีชมพูดีสุดแล้วแนะนำโอเคครับ คันคอยใส่แล้วคอยซิ้วขึ้นก็เก่าเด้อซุ้มเจ้าเด้อ ขอบคุณคุณทิพย์นะครับ เลิกใช้สบู่ทิชชู่ แต่ปลายนะปลายมันใช้สบู่นะครับผมสบู่ด้วยกัน นี่นี้บอกเรื่องผีไปสั่น โอ้ยยังอยู่ในโรงแรมมันจะยานอยู่ นอนได้ว่าจะชั่วโมงหนึ่ง โอเคครับนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับกำลังใจดีๆที่มอบให้กับนุกนะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังใจในเรื่องไหนนะครับผมและก็ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างนุ๊กธนดลมาโดยตลอดขอบคุณที่คอย support ขอบคุณที่คอยรักคอยเมตตาคอยห่วงนะครับผม ซึ่งพลัง เอฟ ซี พลัง เอฟ ซี ของนุ๊กธนดลเนี่ยคือสูงมากและแรงมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญที่ส่งให้มาในวันนี้นะครับผมนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของนุ๊กธนดลนะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ นุ๊กก็ขอให้คำอวยพรเหล่านั้นของพี่ๆแต่ละคน ขอให้นะครับ ส่งผลให้ไปหาพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับผม ขอบคุณน้องยีนนะครับ ส่งผลให้ไปหาพี่ๆทุกคน น้องๆทุกคน ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับ รักพี่ๆทุกคนนะครับผม ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆ ที่เห็นหน้าน้องเป็นสิว แล้วก็แนะนำน้องให้น้องไปซื้อ อ่า ไบ ไบโอสีชมพูมาใช้ ให้น้องไปซื้อด็อกเตอร์จิวมาใช้นะครับ เดี๋ยวน้องจะลองใช้ตามที่พี่ๆบอกนะ ถ้ามันหายหรือว่ามันยังไงเดี๋ยวน้องจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้เจอกันนะครับ ใครที่อยู่ชลบุรีนะครับ เจอกันเจอกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวนุกก็จะไปอาบน้ำจะไปเตรียมตัวแล้ว เจอกัน นับนับขึ้นไปกันนะวะสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งฝันดี